แต่อย่างไรก็ตามตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับในบ้าน True เอ เอฟ นักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนนั่นหมายถึงรวมทั้งน้องมาร์คด้วยนะครับก็ได้รับทั้งคำแนะนำและการฝึกฝนทักษะจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางถึง สาม สาขาด้วยกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีม Voice Trainer ครับ ท่านแรกครับเชี่ยวชาญทางด้านการร้องและก็กวาดรางวัลจากเวทีต่างๆนำโดยเจ้าของรางวัลนักร้องหญิงยอดเยี่ยมสาขาไทยสากลปัจจุบันนี้เธอดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและผู้ฝึกสอนเทคนิคการใช้เสียงสถาบันสอนร้องเพลง Private Studio และเธอยังเป็นผู้วางหลักสูตรการสอนร้องเพลงเป็นครูสอน True Academy Fantasia ซีซั่นที่หกและซีซั่นนี้คือซีซั่นที่เจ็ดครูกบเสาวนิชนวพันธ์ครับ Voice Trainer อีกท่านหนึ่ง ท่านนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียวนะครับและก็ยังเป็นเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวด Fat Band ครั้งที่สองครับครูแก๊ปอัตพลมันเจริญครับ และ Voice Trainer ท่านที่สามครับเจ้าของเพลงวอนเพลงฮิตติดอันดับหนึ่งสถานีวิทยุชั้นนำจนทำให้คว้ารางวัลมากมายทั้งเพลงยอดเยี่ยมอัลบั้มยอดเยี่ยมศิลปินคู่หรือกลุ่มยอดเยี่ยมอีกด้วยครับครูนุ้ย The Peach Band วิริยาภาจันสุวงศ์ครับ ต่อไปเป็นทีม Acting Trainer ครับเป็นทีมที่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแสดงและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เลยฮะทำโดยนำโดยผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเจ้าของรางวัลสุพรรณหงส์รางวัล Star Entertainment Award และอีกมากมายครับครูยงทรงยศสุขมากอนันต์ แต่ว่าเสียดายนะครับวันนี้ท่านไม่ได้ร่วมงานด้วยเพราะท่านมีภารกิจนะครับส่วนท่านที่สองครับ Acting Trainer เป็นผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ทางด้าน Acting Coach และวิทยากรพิเศษปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสอนการแสดง The Drama Academy ครับครูเงาะครับรสสุคนกรองเกต Acting Trainer ท่านที่สามโอ้คนนี้มีลูกศิษย์เพียบเลยนะครับเพราะเธอคือ Acting Coach จากภาพยนตร์ชื่อดังและยังเป็นอาจารย์พิเศษให้กับอีกหลายมหาวิทยาลัยชั้นนำอีกด้วยครับครูบิวครับอรพันธ์อาจสมัครครับ และ Acting Trainer ท่านที่สี่ครับเป็น Acting Coach และครูสอนการแสดงจากโรงเรียน The Drama Academy ครูเบลชยานิตจิราโรจน์เจริญครับ อีกทีมหนึ่งซึ่งสร้างสีสันให้กับเวทีของ เอ เอฟ มาโดยตลอดนะครับเป็นขาดไม่ได้เลยนะครับคือทีม Dance Trainer ครับนำโดยนักแสดงหญิงเจ้าบทบาทผู้มีรางวัลการันตีมากมายและก็ยังเป็นหญิงสาวที่มีเลือดศิลปินเต็มตัวครูเมย์ภัทรวรินทร์ทิมกุลครับ Dance Trainer ท่านที่สองครับ เธอเป็นทั้งอาจารย์ เป็นนักออกแบบท่าเต้น และครูผู้ฝึกสอนสถาบัน Creative Dance Studio ครับ ครูนิวดารินีชำนาญหมอครับ Dance Trainer ท่านที่สามกับตำแหน่ง Creative Artist Manager ที่ Creative Dance Studio ครูน้ำหวานสศิกัญญาศิลาพงศ์ครับ Dance Trainer มีเยอะหน่อยนะครับ มีท่านที่สี่ครับ ท่านผู้นี้เป็นนักออกแบบท่าเต้นมืออาชีพครับ ครูเคียงภัทรวัฒน์ตั้งสกุลธนาวัฒน์ครับ ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านสุดท้ายครับ เจ้าของรางวัล The Best Harmony Award และในงาน The Fifth International Youth Dance Festival Celebrating the Joy of Nature สองพันเก้า ณ กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ครูตุ้ยพิทักษ์เกตแก้วครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับครูใหญ่ใจดีของบ้านนะครับ ครูปุ้มอรวรรณเย็นพูนสุขครับ และครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือทีม Music Director นะครับ โดย มิสเตอร์ Music ภายใต้การนำของคุณโอมชาตรี คงสุวรรณคุณพลแห่งวงการเพลง และเป็นโปรดิวเซอร์ผู้แจ้งเกิดศิลปินแนวหน้าของประเทศมากที่สุด และในซีซั่นนี้ครับ ท่านได้ให้เกียรติเป็นที่ปรึกษารายการด้าน Music Production ด้วยครับ